สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub.com นะครับ วันนี้เราจะมาทำไอศครีมมะม่วงนะครับ จากเครื่องปั่นน้ำผลไม้ระบบสูญญากาศยี่ห้อ OZEN กันครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ ตั้งแต่เดือนมีนาถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ หน้านี้ก็เป็นหน้าของมะม่วงสุกนะครับ การที่เราเอามะม่วงสุกมาทำไอศครีมนะครับ แล้วมาทานดับร้อนเนี่ย ก็ดีไม่น้อยนะครับสำหรับท่านที่มีเครื่องปั่นสูญญากาศ OZEN อยู่แล้วนะครับ วิธีการทำไอศครีมมะม่วงเนี่ยแสนง่ายนะครับ ก็มีส่วนประกอบดังนี้นะครับ ก็คือจะมีมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยผมจะใช้มะม่วงน้ำดอกไม้ 300 กรัมนะครับ สาเหตุที่ใช้มะม่วงน้ำดอกไม้ เพราะว่าเนื้อของมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยเขาไม่มีเส้นใยไฟเบอร์นะครับ เวลาเอามาทำไอศครีมมะม่วงแล้วเนี่ยทานแล้วจะไม่มีเส้นใย ให้สากคอนะครับ เราก็ซื้อมะม่วงสุกน้ำดอกไม้เนี่ยมาจากตลาดแล้วก็มาปอกเปลือกนะครับ แล้วก็หั่นเนื้อเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็เข้าช่องฟรีซไว้นะครับ ลำดับที่ 2 ก็คือเป็นวิปครีมนะครับ ท่านไหนไม่มีวิปครีมใช้นมสดก็ได้นะครับ ลำดับที่ 3 ก็คือจะเป็นโยเกิร์ตนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะใช้กรีกโยเกิร์ตนะครับ เป็นโยเกิร์ตไขมันต่ำ หรือว่าท่านไหนไม่มีกรีกโยเกิร์ตนะครับ ใช้โยเกิร์ตธรรมดาก็ได้นะครับลำดับต่อไปเป็นน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งในครั้งนี้ผมใช้ในปริมาณ 50 ซีซีนะครับ สาเหตุที่ใช้น้ำผึ้งนะครับ เพราะว่าเนื้อของน้ำผึ้งเนี่ยมีความข้นและความเหนียวนะครับ เมื่อเรามาใส่ในไอศครีมมะม่วงของเราเนี่ยจะไม่ทำให้เนื้อไอศครีมเนี่ยแข็งเกินไปนะครับ นอกจากนี้ในน้ำผึ้งเนี่ยนะครับจะมีดัชนีน้ำตาลต่ำกว่าน้ำตาลทั่วไปนะครับ แล้วก็มีโมเลกุลเดี่ยวนะครับ ร่างกายสามารถเอาไปย่อยสลายแล้วก็ดูดซึมได้ง่าย ที่สำคัญนะครับมีรสหอมหวานแล้วก็อร่อยด้วยครับ ลำดับสุดท้ายนะครับเป็นน้ำมะนาวนะครับ ในที่นี้ผมใช้ประมาณ 5 ซีซีนะครับ เพื่อเพิ่มรสเปรี้ยวหวานๆหน่อยๆนะครับ เพิ่มความสดชื่นให้กับ ไอศครีมมะม่วงของเราครับ เรามาเริ่มวิธีการทำไอศครีมมะม่วงกันนะครับ ลำดับแรกเนี่ย ผมก็จะ นำ วิปครีมนะครับ ใส่ลงในโถปั่นนะครับ ต่อมาผมก็จะใช้เป็นโยเกิร์ตนะครับ ก็ใส่ลงไป ผมจะ เอาวิปครีมกับโยเกิร์ตเนี่ยมาปั่นในเครื่องสุญญากาศ OZEN นะครับ วิธีการปั่นของผมก็คือ ผมจะใช้ระบบ manual นะครับ โดยใช้รอบต่ำสุดนะครับ สาเหตุที่เราต้องปั่นวิปครีมกับโยเกิร์ตก่อนเนี่ยเพื่อให้ตีฟองขึ้นมา แล้วก็ทำให้เนื้อของวิปครีมกับโยเกิร์ตเนี่ยฟูขึ้นมานะครับ ใช้รอบต่ำสุด เวลา 15 วินาทีนะครับ เมื่อครบ 15 วินาทีเราก็หยุดเครื่องนะครับ ผมเสริมนิดนึง อันนี้ไม่ต้องดูดสุญญากาศนะครับ ในขั้นตอนนี้ เราก็จะได้ครีมโยเกิร์ตนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาไป แต่งหน้าเค้กหรือว่าเป็นท็อปปิ้งเครื่องดื่มก็ได้นะครับ ต่อไปผมก็จะเอามะม่วงนะครับใส่ลงไปนะครับ มะม่วงนี่ผมใช้ปริมาณ 300 กรัมนะครับ เราก็เอาไปแช่ฟรีซให้เนื้อของมะม่วงเขาเป็นน้ำแข็งสักนิดนึงนะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งนี้ผมใช้ปริมาณ 50 ซีซีนะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำมะนาวนะครับ น้ำมะนาว 5 ซีซีเนี่ยจะเพิ่มรสชาติ เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ กินแล้วสดชื่นนะครับ แล้วเราก็ปิดฝานะครับ คราวนี้ ผมจะปั่นด้วยระบบออโต้นะครับ ระบบออโต้ของเครื่อง OZEN เนี่ยก็จะเป็นระบบสูญญากาศนะครับ แล้วก็จะทำงานจนเสร็จขั้นตอนนะครับ เวลาเราใช้ระบบสูญญากาศเนี่ย เดี๋ยวจะสังเกตว่าฟองในนี้จะน้อยมากและเนื้อจะจับกันแน่นเนียนนะครับ เราก็กดระบบออโต้นะครับ เขาก็จะเริ่มตั้งแต่ ดูดอากาศในโถเนี่ยครับออกไปให้ในโถเป็นสุญญากาศนะครับ ซึ่งการปั่นด้วยระบบสุญญากาศนี่เองครับจะไม่เกิดออกซิเดชันในน้ำผักผลไม้นะครับสีของน้ำผักผลไม้ที่เราปั่นได้จากเครื่องนี้สีจะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยผมจะ ใช้ระบบ แมนนวลนะครับ อีกประมาณ 10 วินาทีนะครับ โดยใช้ระบบ Pulse ตัวนี้นะครับ เพื่อจะให้เนื้อของไอติมเนี่ยจับตัวกันมากยิ่งขึ้นนะครับ เริ่มเลยนะครับ คราวนี้เราก็ทำไอศครีมมะม่วงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ต้องเปิดให้เป็นระบบข้างในโถเป็นระบบธรรมดาก่อนนะครับ เราก็เปิดออกมา โอ้โห ไอศครีมเนื้อเนียนน่าทานมากเลยนะครับ เราก็ เอาไอศครีมเนื้อเนียนๆของไอศครีมมะม่วงนะครับ แล้วก็ใส่กล่องนะครับ โหเนื้อเนียนน่าทานมากนะครับ กลิ่นของมะม่วงน้ำดอกไม้หอมมากนะ เสร็จแล้วเราก็เอา ไอศครีมที่เราทำเนี่ยนะครับไปแช่ช่องฟรีซนะครับ ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็จะได้ไอศครีมมะม่วงรสชาติที่ดีมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับการดื่มน้ำผักผลไม้ปั่นสดๆด้วยระบบสูญญากาศทุกวัน ดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักขอบคุณมากครับสวัสดีครับ